สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ <coughs> ผมอาถึงไง วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทุกคนที่เป็นห่วงพาทัวร์ไปทำงานวันแรก เดี๋ยวจะบอกอาการว่า โอ้ย หน้ามืด ตาลายคล้ายจะเป็นลมทั้งวัน <laughs> หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลม วันนี้พาทัวร์อยู่ในครัว กินอะไรดี <laughs> กินอะไรดี เดี๋ยวเดี๋ยวทำท่ากินอะไรดีก่อนนะคะ อืม กินอะไรดี นี่มันต้องทำ อันนี้คือฟักทอง อืม ฟักทองนะไม่ใช่ฟักนะ เป็นฟักทองที่นี่ เนื้อสีเหลือง เม็ดจะนิดนึง เม็ดน้อยมาก อืม เป็น จะแกงเนื้อ ฟักทอง เดี๋ยวไปเอาเนื้อมาก่อน แป๊บนึง อืม เนื้อมาแล้ว เนื้อน้อย <laughs> เนื้อน้อยมากๆเลย เดี๋ยวจะหั่นเนื้อ นิดนึง ส่วนอันเนี้ย เราสามารถที่จะปอกแบบนี้ได้เลยนะ อืม เอาที่ปอกอ่ะ ที่ขูด ที่ขูดนั้นก็ได้นะ ที่ขูด แต่ต้องใช้แรงนิดหนึ่ง <laughs> ใช้ใช้แรงนิด ที่ ที่ขูดเออมะ มะละกอน่ะ อืม ไม่รู้อยู่ไหน อืม วันนี้ วันนี้อ้ายไม่ อ้ายทำอย่างอื่น อ้ายดูดฝุ่นบ้านเลย เลยไม่ได้มาทำกับข้าว ก็นานๆอ้ายจะทำกับข้าวที แล้วอ้ายก็ไม่ค่อยชอบเข้าเข้ากล้องด้วย อืม พุง แปะ เอ้ย ป้าอ้วนน่ะ <laughs> ป้าอ้วนน่ะ ไม่ค่อยชอบเข้าเข้ากล้องนะ วันนั้นโชคดีนะ ที่ป้าอ้วนเข้า เข้า มาทำกับข้าว อืม แบบว่าบางครั้งแก บางครั้งก็อยากกินแบบพวกมันฝรั่งอะไรบ้างอะ ที่จริงก็ทำแหละ แต่ว่า ขนาดว่าอาหารไทยอะเนาะ รสแซ่บๆแล้วยังกินไม่ค่อยอร่อยเลยอะ ถ้าทำอาหารฝรั่งก็จืดๆไม่ค่อยอร่อย ก็เลยไม่อยากทำ <laughs> เขาก็อยากจะกินอาหารบ้านเขาบ้างจะได้อยู่ท้อง เหมือน เหมือนเรานั่นแหละ เรากินอาหารฝรั่งเราก็ไม่อยู่ท้อง แต่ปลาทัวกินได้หมดนะ กินได้หมด อืม ตอนแรกว่าจะไม่ได้หุงข้าวหรอก ว่าจะทำแบบ แบบทอดเฟรนช์ฟรายอ่ะ ที่นี่เขาจะ จะกินแบบว่า พวกทอด ทอดไก่ ทอดหมู ทอดอะไร กินกับเฟรนช์ฟรายได้เลย เหมือนเป็นอาหารเย็นไปเลย อืมเหมือนเรากิน เค เอฟ ซี เนาะกินกิน เค เอฟ ซี อ่ะ แล้วเราก็กินมันฝรั่งกินเฟรนช์ฟรายเนาะเราก็อยู่ท้องนะ เอ้ยเราไม่อยู่ท้องนะคนไทยเราจะไม่อยู่ท้องแต่คนที่นี่เขาอยู่ท้องนะเหมือนอาหารของเขาเลยอืม อืมบอกเสร็จแล้ว อืม มันก็จะเหลืองๆดี เราก็จะหั่นเดี๋ยวเราจะหั่นหั่นเนื้อก่อนหั่นเนื้อไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาดูกันขั้นตอนการทำเนาะ <laughs> นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ เล็กๆเอง <laughs> ฟักทองที่นี่จะเป็นแบบนี้เล็กๆอืมเท่ากับ เนาะ เนื้อก็จะอยู่ประมาณนี้แบ่งแบ่งครึ่งไม่ครึ่งหรอก <laughs> แบ่งยังไงไม่ครึ่ง เม็ดมันก็มีนะทุกคนอยากจะเอาเป็น ปีไอ้นี่ไหมอยากจะเอาไปแบบ บ้านเราไหมอ่ะอืม ไปปลูกบ้านเราอ่ะ เนาะไปปลูกบ้านเรานะท่าทางจะดี มันเล็กๆอืม แล้วก็ผิวมันก็เรียบด้วยนะผิวมันก็เรียบด้วยไม่ขรุขระเหมือนบ้านเรา <laughs> แล้วเนื้อมันก็อร่อยอร่อยเหมือนกันอืมอร่อยเหมือนบ้านเหมือนเหมือนบ้านเรานั่นแหละ อันนี้คือลูกใหญ่แล้วนะลูกใหญ่แล้วนะแล้วก็มันจะมีลูกลูกเล็กด้วยอย่างที่นี่อ่ะของของของแบบนี้อย่างพวกฟักทองฟักอะไรเขาไม่ชั่งกิโลขายนะอันนั้น อายป้าอ้วนอายไออืม เพราะว่าที่นี่เขาแล้วแต่ถ้าถ้าเขากินน้อยเขาก็จะเอาอันเล็กไปราคาก็เท่ากัน ถ้า <laughs> คนไทยเราก็เอาใหญ่ไปก่อนใช่ไหมอืม เขาก็จะเอาแบบเล็กๆพอกินของเขาไปนั่นแหละอืมเขาก็ไม่เอาใหญ่มากเขาก็กลัวมันเหลือเขาก็ทำนิดหน่อยเขาก็เอาหน่อยราคาเท่ากันอันเล็กอันใหญ่อืมอันอันหนึ่งก็เท่าแขนก็มีนะ <laughs> อันนี้คือใหญ่สุดแล้ว <laughs> อันนี้ใหญ่สุดแล้ว เราก็หั่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ใส่เนื้อ ใครไม่กินเนื้อต้องขอโทษด้วยนะ มื้อนี้เนื้อเนื้อเท่านี้ก็คือประมาณสี่สิบนะคะสี่สิบโคน เนื้อ เนื้อที่หั่นมาแพ็คอย่างดีประมาณสี่สิบสี่สิบโคนนะส่วนฟักทองก็น่าจะห้าสิบไม่ถึงห้าไอ้น่าจะสิบสิบกว่าโคนก็รวมๆแล้วในมื้อนี้นะถ้ามันไม่มีอะไรเลยอืมก็ประมาณ ประมาณ ห้าสิบนะคะห้าสิบอืมห้าสิบห้าสิบโคนเท่านั้นเองในมื้อนี้อืมได้กินเป็นได้เป็นมื้อ อันนี้ขอใส่เป็นคนอไปนะคนอเนื้อไปเลยก้อนหนึ่ง ใส่เป็นคนอเนื้ออืม ขอโทษขอใส่เป็นน้ำตาลนะคะน้ำตาลจริงๆน้ำตาล เพราะว่าพริกแกงมันจะออกเค็มนิดนึงนะพริกแกงที่มันมาอย่างเงี้ยมันออกเค็มนิดนึงก็เลยต้องใส่น้ำตาลให้มัน เดี๋ยวเราใส่น้ำนิดนึง ใส่น้ำให้มันเคี่ยวไปก่อนนะ เดี๋ยวให้มันเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ค่อยใส่ฟักทอง ใส่รสดีนิดนึง อุ้ย <laughs> นิดเดียว ใส่ ใส่ฟักทองเลยค่ะ ก็จะได้เป็นแกงฟักทอง ฟักทองสีเหลืองดีนะคะมันจะได้ช่วยบำรุงสายตา อืม แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้ <laughs> นี่ มีอยู่ กิ่งสองกิ่งใส่ไว้ เสร็จแล้วค่ะ สุกแล้ว นี่ ใส่ไปเลย <laughs> มีแค่นี้ อืม ใส่ไปเลย มีแค่นี้นะคะ ก็แกงเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน ยังไงก็ลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์พาทัวร์ด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์วันนี้พาทัวร์ก็ แกงฟักทองก็ได้เสร็จแล้วก็จะไปกินข้าวนะคะ กินข้าวด้วยด้วยกันนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เป็นห่วงพาทัวร์นะคะ ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจเลย วันนี้พาทัวร์เองก็แค่นี้ก่อนนะคะ ไปกินข้าวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ